ไปเที่ยวญี่ปุ่นเองครั้งแรกจะรอดไหม EP 18 มื้อแรกของวันเรามากินที่ร้านนี้ คนเยอะมากแล้วแต่ละโต๊ะเนี่ยก็จะมีกระทะด้วย นี่ก็คือมอนจายากินะทุกคน เป็นเมนูแบบ traditional ของญี่ปุ่น คือพนักงานจะมาทำให้เราดูแบบสนุกน่า eat สุดๆแต่พอกินแล้วแบบงงอ่ะแกงงมาก ส่วนโอโกโนมิยากิอันนี้ก็คืออร่อย แต่เนี้ยกินยังไงอะมันแบบเหลวๆหนึบๆ แล้วก็มีแต่ผัก ส่วนตัวเราไม่ค่อยปลื้มอะไปถ่ายรูปกับโตเกียวสกายทรีดีกว่า ติดแม่น้ำแบบนี้เลย คือตรงอาซากุสะมีร้านซานริโอที่น่ารักมากแต่เราลืมอะว่ามาอยู่ตรง Omotesando เฉย ถนนทั้งสองฝั่งเนี่ยคือเป็นร้านแบรนด์เนมหมดเลย ใครที่เป็นสาย luxu เนี่ยก็ต้องมา Omotesando Hills อันนี้คือข้างในดูเท่มาก แล้วเราก็เดินไป The Little Bakery Tokyo ร้านนี้เขาบอก Justin Bieber มา ก็ได้โดนัทมาหนึ่งชิ้น ถ้าจะนั่งเนี่ยต้องเสียตังค์ด้วยนะ ข้างๆก็เป็นร้านอูด้งเจ้าดังด้วย EP 19 พาไปบุกย่าน street fashion